แล้วพิธีกรรมวันที่ แปด มิถุนายนนี้นะคะ ในการทำพิธีกรรมบูชาไฟ แม่หมอขอขยายเวลาเลื่อนจากวันที่ แปด ไปเป็นวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนนะคะ เนื่องจากมีลูกศิษย์ลูกหาอีกหลายคนต้องการเข้าร่วมพิธีกรรม แล้วต้องการรอเวลาที่นานกว่านี้นิดนึงในการเตรียมตัวที่จะมาเที่ยวภาคใต้กับแม่หมอ เพราะฉะนั้นขอโทษลูกศิษย์ลูกหาด้วยนะที่มีใครหลายคนมีการจองตั๋วแล้ว แต่ว่าเราสามารถเลื่อนได้นะ ตอนนี้ยังมีเวลาเลื่อนตั๋วอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นใครสนใจอยากเข้าร่วมพิธีกรรมบูชาไฟนะคะ วันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนนี้เวลา เก้านาฬิกาเก้านาทีนะคะ เพราะฉะนั้นก็สามารถเข้ามาจับจองได้เลย เพราะเป็นรอบของการเลื่อนครั้งสุดท้ายแล้ว เพราะแม่หมอต้องรีบปิดพิธีกรรมนี้ให้เร็วที่สุด พิธีกรรมบูชาไฟนะคะ ช่วยเรื่องนะคะ การเผาผลาญ การล้างคุณไสยมนต์ดำให้มันมอดไหม้ไปกับกองไฟ โดยจะมีพราหมณ์จากประเทศอินเดียนะคะ เข้ามาทำพิธีกรรมครั้งนี้ให้เป็นตัวแทนของพราหมณ์จากประเทศอินเดียนะคะ เป็นการทำพิธีกรรมบูชาไฟคือการก่อกองไฟแล้วก็ให้ผู้คนที่เข้าร่วมพิธีกรรมนั่งบริเวณรอบๆกองไฟ แล้วก็พราหมณ์เนี่ยจะเป็นคนที่เอ่อท่องพระคัมภีร์ต่างๆ อัญเชิญเทพนะคะ เทวาลงมาเป็นสักขีพยาน แล้วคนที่นั่งอยู่บริเวณรอบๆกองไฟพราหมณ์ก็จะนำทุกคนนะคะนำเครื่องสักการะบูชา เนยนมข้าวสารต่างๆ โยนไปในกองไฟเพื่อเป็นการบูชาเทพสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ เช่นพระศิวะ พระแม่ลักษมี พระแม่อุมา พระแม่กาลี พระวิษณุ นะคะ เพราะฉะนั้นสายมูห้ามพลาด จะเป็นการเปิดดวงด้านการเงินการงานความรักดวงเสน่ห์ณเมตตา ใครที่ไม่สมหวังในความรัก อยากให้เข้าร่วมพิธีกรรมนี้เพื่อเปิดดวงความรัก ใครที่ความรักดีอยู่แล้ว อยากให้มันดีหนักกว่าเดิมนะคะ หรือคนโสดต้องการเจอเนื้อคู่ต้องการให้มูเพื่อได้เกิดความรักที่เราต้องการ มูเพื่อได้เจอเนื้อคู่มูมูเพื่อเปิดความรักดวงความรักที่ดีเข้ามานะคะ เพราะฉะนั้นห้ามพลาดเลยกับพิธีกรรมบูชาไฟ แล้วก็มีเพื่อนๆหลายๆคนที่สั่งกำไลพระแม่ลักษมีเข้ามาเรียบร้อยแล้ว เนื่องจากแม่หมอได้ขยายเวลาให้เพื่อนๆอีกหลายคนเขาได้มีเวลาในการเข้ามาบูชามาจับจองนะคะ ในการเข้าร่วมพิธีกรรมบูชาไฟกับแม่หมอเพิ่มขึ้นเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นแม่หมอจัดพิธีกรรมวันที่ ยี่สิบเก้า นี้ใช่ไหมแม่หมอจะจัดส่งนะคะกำไลพระแม่ลักษมีให้กับพวกเราทุกคนวันที่ สามสิบ มิถุนายนนะคะ เพราะฉะนั้นก็ขอให้ใครที่เป็นลูกสาวกของพระแม่ลักษมี พระศิวะ พระพิฆเนศ พระแม่อุมา พระแม่กาลี ห้ามพลาดกับพิธีกรรมนี้เด็ดขาดค่ะ เพราะฉะนั้นพิธีกรรมนี้แม่หมอจะจัดที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ ใครอยู่ภาคใต้มาเข้าร่วมได้เลยนะคะ พาลูกพาหลานมาได้แม่หมอให้เข้าฟรีสำหรับเด็กนะ แล้วใครที่สนใจอยากบูชาออนไลน์ขอพรออนไลน์ก็สามารถติดต่อทางแอปสีเขียวตรงนี้ได้เลย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ